โรงเรียนวัดม่วงตารศเป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบสามทับหนึ่ง หมู่ แปด ตำบลทับหลวง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม เปิดสอนระดับชั้นประถมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ผู้อำนวยการคนปัจจุบันคือ นายธงชัย งามยิ่งยศ คณะครูและบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คน จำนวนนักเรียนนับถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวม สามร้อยสามสิบ คน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน สิบห้า คน มีนายวัชรินทร์เลี้ยงอำนวยเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการโรงเรียนในทุกด้าน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนวัดม่วงตารศสามารถพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สู่มาตรฐานการศึกษาชาติ บนพื้นฐานของความพอเพียง และธำรงไว้ซึ่งความเป็นไทย เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือการไหว้ อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือกินอยู่อย่างไทย สภาพทั่วไปมีอาคารเรียนจำนวนสี่หลัง อาคารประกอบจำนวนสามหลัง โรงเรียนวัดม่วงตารศเน้นการดำเนินงานในด้านวิชาการ ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน มีโครงการต่างๆสนับสนุนดังนี้ ในระดับประถมวัย โครงการประกอบด้วย หนึ่ง โครงการส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายและสุขอนามัยของนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ มีทักษะการเคลื่อนไหวตามวัย นักเรียนมีสุขนิสัยในการดูแลสุขภาพตนเอง และหลีกเลี่ยงภาวะเสี่ยงต่อโรคและอุบัติเหตุ สอง โครงการส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ และสุนทรียภาพ ส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตใจร่าเริงแจ่มใส มั่นใจในตนเอง กล้าแสดงออก และควบคุมอารมณ์ได้เหมาะสมตามวัย สาม โครงการส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคมวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้นักเรียนมีวินัย รับผิดชอบ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และครูอาจารย์ ซื่อสัตย์ ช่วยเหลือแบ่งปัน และประพฤติตนตามวัฒนธรรมไทย สี่ โครงการพัฒนาสติปัญญา ส่งเสริมให้นักเรียนสนใจเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว มีทักษะทางด้านภาษา กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ มีจินตนาการและความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ห้า โครงการพัฒนาครูและบุคลากร ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนจัดประสบการณ์ที่สอดคล้องกับหลักสูตร มีการจัดประสบการณ์ที่หลากหลาย สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล ใช้สื่อเทคโนโลยีสอดคล้องกับพัฒนาการของนักเรียน ครูทำวิจัยและใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย หก โครงการวิสัยทัศน์องค์กร สนับสนุนผู้บริหารให้มีการบริหารที่มีประสิทธิภาพ ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีความพึงพอใจ เจ็ด โครงการพัฒนาหลักสูตรและการจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดทำหลักสูตรการศึกษาและนำไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการนิเทศติดตาม แสวงหาความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และท้องถิ่น แปด โครงการส่งเสริมให้สถานศึกษามีการจัดองค์กร โครงการและการบริหารงานอย่างเป็นระบบ จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ข้อมูลสารสนเทศ ประเมินคุณภาพภายในและภายนอกอย่างต่อเนื่อง เก้า โครงการอนุบาลสัมพันธ์ ส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ครอบครัว ชุมชน และองค์กรที่เกี่ยวข้อง สิบ โครงการกินอยู่อย่างไทย จัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือกินอยู่อย่างไทย สิบเอ็ด โครงการน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้มีการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาสู่การเรียนรู้ โครงการพัฒนาคุณภาพระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานประกอบด้วย หนึ่ง โครงการส่งเสริมสุขภาวะ ส่งเสริมให้นักเรียนดูแลสุขภาพ ออกกำลังกาย มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ ป้องกันตนเองจากสิ่งเสพติด มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี กล้าแสดงออก สอง โครงการส่งเสริมผู้เรียน มีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะตามหลักสูตร กตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ รู้คุณค่าและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สาม โครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รักการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน รู้จักแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง จากทักษะการฟัง ดู พูด เขียน เรียนรู้ร่วมกันเป็นกลุ่ม ใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และนำเสนอผลงาน สี่ โครงการส่งเสริมการอ่าน คิด วิเคราะห์ เขียน ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักสรุปความคิดจากเรื่องที่อ่าน ฟัง ดู และสื่อสารโดยการพูด ตัดสินใจแก้ปัญหาโดยมีเหตุผลประกอบ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และสร้างสรรค์ผลงานด้วยความภาคภูมิใจ ห้า โครงการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร ส่งเสริมให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ส่งเสริมให้นักเรียนมีผลการประเมินสมรรถนะ การอ่านคิดวิเคราะห์เขียน และการประเมินผลระดับชาติเป็นไปตามเกณฑ์ หก โครงการส่งเสริมการทำโครงงานสู่อาชีพ ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการทำโครงงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น มุ่งมั่นทำงานจนสำเร็จ มีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต เจ็ด ส่งเสริมและพัฒนาให้ครูและบุคลากรปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ มีการออกแบบการเรียนรู้ที่สนองความแตกต่างระหว่างบุคคล ใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทและภูมิปัญญาท้องถิ่น วัดผลประเมินผลที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยวิธีการที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ครูประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แปด โครงการส่งเสริมและสนับสนุนผู้บริหารปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล สนับสนุนการบริหารงาน การจัดการศึกษาให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติงานที่กำหนดไว้ นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้เกี่ยวข้องมีความพึงพอใจ เก้า โครงการประชุมผู้บริหาร ครู คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองนักเรียน ส่งเสริมให้คณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ดำเนินงานของสถานศึกษา ให้บรรลุเป้าหมาย และส่งเสริมให้ผู้ปกครอง และชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา สิบ โครงการพัฒนาหลักสูตร กระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับท้องถิ่น จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่สนองความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน มีการนิเทศภายใน และนำผลไปปรับปรุงการเรียนการสอน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพและครอบคลุมนักเรียนทุกคน สิบเอ็ด โครงการพัฒนาสภาพแวดล้อมและบริการ พัฒนาห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ให้อยู่ในสภาพดี สะอาด ปลอดภัย มีสภาพแวดล้อมร่มรื่น มีแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่หลากหลาย สิบสอง โครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียนให้เข้มแข็ง จัดทำและใช้แผนพัฒนาการจัดการศึกษา จัดระบบสารสนเทศ นำผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอกมาใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง สิบสาม โครงการสร้างเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ สร้างและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา และใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างบุคลากรในสถานศึกษา ระหว่างสถานศึกษา ครอบครัว ชุมชน และองค์กรที่เกี่ยวข้อง สิบสี่ โครงการกินอยู่อย่างไทย จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมาย วิสัยทัศน์จุดเน้น และอัตลักษณ์ของโรงเรียน สิบห้า โครงการสถานศึกษาพอเพียง ส่งเสริมให้นำหลักการเศรษฐกิจพอเพียงมาจัดกิจกรรมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน โครงการพิเศษมีสองโครงการประกอบด้วย หนึ่ง โครงการจัดการศึกษาเด็กพิเศษเรียนรวม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนพิเศษได้เรียนตามศักยภาพของตนเอง สามารถเรียนรวมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สอง โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ผลการดำเนินงานและรางวัลผลงานที่ภาคภูมิใจ ระดับสถานศึกษา หนึ่ง ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สอง โรงเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีคุณภาพระดับเหรียญทอง ระดับผู้บริหาร นายธงชัยงามยิ่งยศ ผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง ได้รับการคัดเลือกเป็นบุคลากรต้นแบบการปฏิรูปการเรียนรู้ สอง ได้รับการคัดสรรเป็นผู้บริหารโรงเรียนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สาม ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระดับครูผู้สอน หนึ่ง รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี สอง รางวัลครูปฏิบัติงานสอนดีเด่น เพชรเสมาธรรมจักร สาม รางวัลครูผู้สอนดีเด่น เพชรของแผ่นดิน สี่ รางวัลครูผู้สอนภาษาไทยดีเด่น ห้า รางวัลพัฒนานวัตกรรมภาษาไทยดีเด่น หก ครูผู้สอนนักเรียนพิเศษเรียนรวมดีเด่น ระดับจังหวัด ระดับนักเรียน ชนะเลิศเหรียญทองงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รายการมารยาทงามอย่างไทย ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาไม่กำหนดช่วงชั้น สอง ชนะเลิศเหรียญทองงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รายการรำไทย ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สาม ชนะเลิศเหรียญทองงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รายการลำไทย ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สี่ เป็นตัวแทนระดับกลุ่มโรงเรียนไปแข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษา งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน สิบหก รายการ